ปลูกต้นบักเขียบมาหลายปี ปลูกมานานที่ก็บ่ติดลูก มื้อนี้ไร่ดวงดาวจะมาแนะนำวิธีการครับผม เมื่อต้นบักเขียบหมดลูกแล้ว หรือว่าบ่เคยออกลูก ให้เฮ็ดแบบนี้ครับผม ใส่ปุ๋ยขี้ไก่บริเวณรอบๆโคนต้น ใบไปฮอดไสใส่ไปฮอดนั่น ทำการตัดแต่งกิ่ง ให้ห่างจากกิ่งใหญ่ประมาณหนึ่งคืบ ผ่านมาสิบห้ามื้อจะมีดอกของบักเขียบ ออกมาบริเวณที่เราได้ตัดแต่งกิ่งไว้ ผ่านมาหนึ่งเดือน บักเขียบของเราก็เริ่มติดหมากบริเวณที่เราได้ตัดแต่งกิ่งไว้ อย่างเห็นได้ชัดเจน อย่าลืมให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆ ของสวนผสมผสานไร่ดวงดาว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ